โดนแล้วครับตอนนี้ เอาขึ้นไม่ได้เลย หล่นแล้วหล่นแล้ว โอ้โห โอ้โห กลับมา กลับมา กลับมาก่อน อย่าเพิ่งไป โอ้โห สิได้ สิได้ อู้ อู้ อุ้ย มา โอ้โห มากลับมา โอ้โห โอ้โห กลับมาก่อน กลับมาก่อน โอ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย กลับมา กลับมา โอ้ย หลุดซะเนาะ หลุด โอ้ เอ้ย หัก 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 หักคัน หักคัน หัก มาครับ มา มา เฮ้ย เริ่ม เฮ้ย ยังไม่ยอม โอ้ หัก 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 คัน หักคัน เอ้ย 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 ทิ้งคันแล้ว ไม่ได้ ทิ้งคันไปแล้ว โอ้ย โอ้ย ยอมไหม ยังไม่ยอม โอ้ย เฮ้ย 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 หลุดแล้วบ่ ยังบ่ ยังบ่ยอม ยังบ่ยอม ยังไงล่ะนี่ จังได โอ้ อุ้ย ไปแล้ว ยังบ่ยอม ยังสู้ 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 ยังสู้อยู่ สู้อยู่ โอ้ ไหวบ่เนี่ย ไหวบ่ ตั้งคันบ่ได้เว้ย โอ้ย โอ้โห ไม่ยอมเลยเว้ย จั่งใดล่ะนี่ สิได้เลย โอ้โห ไม่ยอม สะบัดน่าดูเลยมึง โอ้ย โอ้ย เอ้ย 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 มา โอ้ บ่ขึ้นเลย โอ้ย โอ้โห ได้เลย โอ้โห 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 โอ้ย โอ้ย เรียบร้อย เอ้ย อีกแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้โห เอ้ย อีกแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้โห เอ้ย ได้ปลาตัวเดียว